สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เอาอีกแล้วนะครับ FC ติ่งน้ำเน่าหมอลำนะครับ ถึงกับตัดพ้อแซะแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาบรรจุอะไรไว้ในสมองนะครับ FC โดยล่าสุดเพจสบายดีแซบก็ได้โพสต์ข้อความว่า สมบัติเดี๋ยวนี้เป็นเงินสดดีกว่าจ้า อยากได้บ้านหรืออะไรซื้อเอาเลยลูกนะครับ และก็ได้แชร์คอมเมนต์ของติ่งน้ำเน่าหมอลำนะครับ ที่มีความคิดวิบัติแบบนี้ โดยมีข้อความว่า คนที่มันเลิกไปแล้วก็ไม่เห็นมันจบสักที มันบอกว่ารักลูก สุดท้ายก็ขายสมบัติหนีจากลูก ตอนเลิกใหม่ๆ ว่าเอาไว้ให้ลูกนะ นี่แหละคำพูดของคนรู้หน้าไม่รู้ใจค่ะนะครับ FC นะครับ FC ทุกท่าน ติ่งน้ำเน่าหมอลำนะครับ ที่มีความโลภความเห็นแก่ตัว อยากได้ของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตนเอง ละโมบโลภมาก อยากจะฮุบสมบัติของเขา โดยเอาลูกมาเป็นข้ออ้างนะครับ FC ยังมีหน้ามาบอกว่าบอสบิ๊กไม่รู้จบสักทีนะครับ บอกว่าเขารักลูกแต่สุดท้ายก็ขายสมบัติหนีลูกไปนะครับ FC โอ้โห ไม่รู้เอาอะไรคิดแทนสมองนะครับ ติ่งน้ำเน่าหมอลำนะครับ FC เป็นใครเขาก็ขายกันทั้งนั้นนะครับ ในเมื่อเราไม่อยู่แล้วจะเก็บไว้ทำเพื่ออะไรล่ะครับ FC ขายเอาเงินสดนำมาต่อยอดธุรกิจดีกว่านะครับ ที่จะทิ้งไว้ให้เมียเก่ากับผัวใหม่ เข้ามาเสพสุขกันที่นี่นะครับ หนำซ้ำมาเหยียบย่ำน้ำใจเขาอีกนะครับ กีดกันทุกอย่างไม่ให้เขาได้เจอลูกของเขานะครับ FC แล้วใครจะใจดีล่ะครับ โอ้โหนะครับ ส่วนลูกๆโตขึ้นมาวันหน้า พ่อย่อมมีสมบัติที่จะยกให้ลูกเขาอยู่แล้วนะครับ เป็นมรดกให้ลูกนะครับ เมื่อมันถึงเวลาที่สมควรนะครับ พ่อย่อมยกสมบัติยกมรดกไว้ให้ลูกหลานเป็นธรรมดานะครับ คนที่รู้หน้าไม่รู้ใจก็คืออดีตภรรยานะครับ ไม่ใช่บอสบิ๊กแน่นอนนะครับ FC แล้วจะเก็บเอาไว้ทำซากอะไรล่ะครับ ให้มาทิ่มแทงใจทำไม ในเมื่อมันเป็นของเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับ FC เรื่องอะไรจะให้คนอื่น ใครก็ไม่รู้นะครับ มาตักตวงผลประโยชน์จากบ้านและทรัพย์สินของเรานะครับ FC ความโลภความอยากได้ของคนอื่น จนมืดบอดปิดบังดวงตา ด้วยความละโมบอยากได้จึงขาดสติของตนเองว่าตนเองนั้นชั่วอย่างไรนะครับ FC ของที่ไม่ใช่ของตนเองแต่อยากได้ของเขา โดยเอาลูกมาอ้างนะครับ FC หลังจากโพสต์นี้ลงก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่าเขากลัวไม่ถึงลูกเขา เพราะกว่าลูกจะโตนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าก็ทำใส่เขาขนาดนั้นใครจะเก็บไว้ อีกอย่างบ้านห่างไกลความเจริญ ราคาไม่ขึ้น เอาเงินไปต่อยอดธุรกิจดีกว่านะครับ FC อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าหอบลูกเขาหนีหลบหน้าหลบตาอยู่ เขาก็คงเสียใจดี เอาไว้อยู่ตีเนาะ ถ้าอยู่เมาะๆแม่ๆกับลูกได้อยู่แล้ว หอบคนอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านอีกนะครับ FC ท่านต่อมาก็บอกว่า มันถึงมือลูกก็ดีสิ ยิ่งตอนนี้มากันเป็นกองทัพ โอ้ย ยายอันนี้แม่เพิ่งพ้นหลุมอุกกาบาตเนาะ บ่มีสมองอีหลีนะครับ FC ท่านสุดท้ายก็บอกว่า ขายเก็บเป็นเงินสดดีกว่าค่ะ สบายใจ เก็บเป็นของต้องดูแลรักษา เป็นเงินสดฝากดีที่สุด ลูกไม่ให้เขาเจอ ก็เมื่อตามผู้ชายมีแต่คนอยากได้ ระวังเขามีลูกใหม่ นึกหรือว่าเขาจะไม่หวง เป็นเราจะให้ลูกเจอพ่อ สมบัติเยอะเห็นมามากแล้ว เป็นฉันก็ไม่เก็บไว้จ้า เรื่องอะไรจะให้คนอื่นมาชุบมือเปิบนะครับ FC สมบัติเขา ยายเจ้าคือสิโง่หลาย ในเมื่อเขามีผัวใหม่แล้ว แม่ยาย เขาเอาเงิน เอาที่เอาทางอื่นไว้ให้ลูกก็ได้ ขายก็เรื่องของเขา สมบัติเขาแม่ ยากแท้หลาย เจ้าก็แบ่งสมบัติเจ้าให้ลูกเขาติละยายสีแดงนะครับ FC นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจสบายดีแซ่บนะครับ FC ทุกท่าน